เครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีศักยภาพสูงสุดเท่าที่สหรัฐเคยมีมา มันมีความรวดเร็วเหลือเชื่อ มีความคล่องแคล่วในการตีลังกา และติดอาวุธได้อย่างเต็มที่ มันคือเครื่องบินทำงานที่ไม่มีใครเทียบได้ นับตั้งแต่เริ่มพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ในช่วงสงครามเย็น ไปจนถึงสถานะปัจจุบันที่กลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าที่สุดของ Lockheed Martin เครื่องบิน F-16 คือสัญลักษณ์ของเครื่องบินขับไล่ และเมื่อถึงช่วงสุดท้ายของอายุการใช้งานที่คาดว่าจะยาวนานถึง 6 ทศวรรษ มันอาจจะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่แบบ All Around ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเครื่องบิน F-16 ตั้งแต่การคิดค้นโดยกลุ่มที่เรียกว่าแก๊งเครื่องบินขับไล่ Fighter Mafia ไปจนถึงบทบาทของมันในกองทัพอากาศกว่า 25 แห่งทั่วโลกในปัจจุบัน สงครามเวียดนามคือครูที่โหดร้ายสำหรับกองทัพสหรัฐ และหนึ่งในบทเรียนมากมายที่ได้เรียนรู้ คือการครองอากาศ และยุทธวิธีในการรบทางอากาศ จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในความขัดแย้งที่ตามมา มีคนไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ดีไปกว่าพันเอกจอห์นบอยแห่งกองทัพอากาศ ซึ่งในช่วงต้นทศวรรษ 1960 เขาได้พยายามสอนนักบินใหม่ๆให้ใช้ยุทธวิธีเครื่องบินขับไล่ แต่เขาก็ได้เห็นกับตาถึงความไม่สอดคล้องกันระหว่างสิ่งที่นักบินของเขาต้องทำเพื่อความอยู่รอดกับความสามารถของเครื่องบินในสมัยนั้น บอยและนักคณิตศาสตร์ชื่อโทมัสคริสตี้มีส่วนในการพัฒนาสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าทฤษฎีความคล่องแคล่วทางพลังงาน Energy-Maneuverability Theory โดยพื้นฐานแล้วคือสูตรที่ใช้วัดปริมาณของแรงขับ น้ำหนัก และแรงต้าน และนำมาใช้เป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องบิน แต่ความจริงที่ว่าสามารถสร้างตัวชี้วัดดังกล่าวได้ ก็นำมาสู่คำถามต่อมาโดยธรรมชาติว่า จะออกแบบเครื่องบินอย่างไร ให้สามารถทำคะแนนสูงสุดจากตัวชี้วัดเหล่านั้น และมีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างสม่ำเสมอที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตลอดเวลา บอยและคริสตี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่รู้จักกันในชื่อ แก๊งเครื่องบินขับไล่ ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงกลุ่มที่เรียกว่าแก๊งเครื่องบินทิ้งระเบิด Bomber Mafia ซึ่งสนับสนุนการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลในสงครามโลกครั้งที่2แม้จะมีการคัดค้านอย่างหนักจากส่วนอื่นๆของกองทัพ กลุ่มแก๊งเครื่องบินขับไล่ในยุคนั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคที่คล้ายคลึงกัน กองทัพอากาศต้องการเปลี่ยนจุดสนใจไปที่เครื่องบินขับไล่ที่จะติดตั้งขีปนาวุธเท่านั้น และสามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ระยะประชิด Dogfight และสภาพการรบที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆ ได้อย่างน่าเชื่อถือและปลอดภัย ปัญหาที่บอย คริสตี้ และคนอื่นๆมองเห็น คือการต่อสู้ระยะประชิดไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ สภาพการรบที่แท้จริงนั้นยากลำบากกว่าที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจในกองทัพอากาศเชื่อมาก และตลอดสงครามเวียดนาม นักบินคือผู้ที่ต้องจ่ายราคา โดยมักจะถูกยิงตกในระยะใกล้ โดยเครื่องบินที่ไม่น่าจะสามารถต่อสู้กับพวกเขาได้เลย ทฤษฎีของบอยและคริสตี้ระบุชัดเจนว่า เครื่องบินขับไล่ที่ใหม่และได้รับการปรับปรุงในสมัยนั้นกลับไม่ได้ดีขึ้นเลย มันหนักเกินไปและไม่คล่องแคล่วพอที่จะรับมือกับการรบทางอากาศเมื่อสถานการณ์เริ่มวุ่นวาย แก๊งเครื่องบินขับไล่ได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เป็นกลุ่มเล็กๆของนักวิเคราะห์ด้านการป้องกันประเทศ และผู้เชี่ยวชาญด้านการบิน ที่เชื่อว่ากองทัพอากาศยังคงควรคำนึงถึงเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบา และควรเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกด้วยซ้ำ หลังจากการล็อบบี้มาหลายเดือน พวกเขาสามารถจัดหาเงินทุนจำนวนเล็กน้อยจากกระทรวงกลาโหมให้กับบริษัท General Dynamics และ Northrop เพื่อพยายามนำเสนอเครื่องบินที่ให้คุณค่าสูงสุด ภายใต้ทฤษฎีของบอยและคริสตี้ ในปี 1971 กลุ่มศึกษาต้นแบบของกองทัพอากาศ Air Force Prototype Study Group ได้รับการจัดตั้งขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อรับข้อเสนอที่แข่งขันกัน 6 ข้อสำหรับเครื่องบินขับไล่ ซึ่งจะมีการให้ทุนสนับสนุน 2 ข้อ และหนึ่งในนั้นจะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาของกองทัพอากาศ กองทัพอากาศระบุอย่างชัดเจนว่าคุณสมบัติใดที่จะถือว่าเป็นผู้ชนะ เครื่องบินขับไล่สำหรับภารกิจกลางวันที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีน้ำหนักประมาณ 20,000 ปอนด์ มีความสามารถในการเร่งความเร็วและเลี้ยวได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงมีพิสัยการบินที่ไกล และสามารถปฏิบัติภารกิจการรบด้วยความเร็วระหว่างมัค 0.6 ถึงมัค 1.6 ภารกิจเหล่านี้จะต้องดำเนินที่ความสูงระหว่าง 30,000 ถึง 40,000 ฟุต และเครื่องบินรุ่นที่ผลิตจริงจะต้องมีราคาไม่เกิน 3 ล้านดอลลาร์ต่อลำ คุณสมบัติทั้งหมดนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อมุ่งเน้นความสนใจไปที่สิ่งที่กองทัพอากาศเชื่อว่าอนาคตของการรบทางอากาศจะเป็นอย่างไร ระดับความสูงสูงมีศักยภาพที่จะทำความเร็วสูงมาก แต่ก็ยังคงมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการปะทะในระยะประชิด และมีความตั้งใจที่ชัดเจนที่จะเอาชนะเมื่อมันเกิดขึ้น ผู้เข้ารอบสุดท้าย 2 รายของการแข่งขัน คือโมเดล 401 ที่ผลิตโดย General Dynamics และ P600 ที่ผลิตโดย Northrop ทั้งคู่ได้รับสัญญาจำนวนมากเพื่อดำเนินการทดสอบเพิ่มเติม และแบบจำลองของ Northrop ได้รับชื่อ YF-17 ในขณะที่แบบจำลองของ General Dynamics ได้รับชื่อว่า YF-16 บริษัทต่างๆได้รับเวลา 2 ปีในการสร้างต้นแบบ และเพื่อตอบสนองต่อการต่อต้านโครงการจากภายในกองทัพอากาศ พวกเขาได้รับแนวทางเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อ ต้นแบบของพวกเขาควรจะสามารถเสริมเครื่องบินขับไล่ F-15 ที่มีราคาแพงกว่า ในสิ่งที่เรียกว่าการผสมผสานแบบสูงต่ำ ซึ่งเป็นการผสมผสานแบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างเครื่องบินราคาสูงและเครื่องบินราคาต่ำ แนวคิดหลักก็คือการสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพอากาศว่าไม่มีใครพยายามจะมาแทนที่เครื่องบิน F-15 ของพวกเขาได้ การเปลี่ยนจากแบบร่างของ YF-16 ไปสู่ต้นแบบที่สามารถบินได้ใช้เวลาเพียง 1 ปีเศษ แต่เมื่อถึงเดือนธันวาคม ปี 1973 เครื่องบินของพวกเขาก็พร้อมใช้งาน มันเริ่มต้นได้ไม่ดีนักในระหว่างการทดสอบช่วงแรก โดยนักบินทดสอบชื่อฟิล ออสทริเชอร์ได้บังคับเครื่องบินให้แกว่งไปทางซ้ายและขวาเมื่อมันมีความเร็วถึงประมาณ 120 นอต YF-16 เป็นเครื่องบินลำแรกที่มีจอยสติ๊กแบบคงที่ และนักบินทดสอบได้ทำความคุ้นเคยกับการออกแบบประเภทนี้ก่อนการทดสอบ ดังนั้นเขาจึงเผลอไถลหางเครื่องบินไปกับรันเวย์เมื่อส่วนหัวของเครื่องบินยกขึ้นโดยไม่คาดคิด เครื่องบินเริ่มเอียงไปด้านข้าง โดยมีความเสี่ยงสูงที่จะกระแทกพื้น ดังนั้นออสทริเชอร์จึงตัดสินใจพยายามกู้เครื่องบินโดยการนำมันขึ้นบิน โชคดีสำหรับเขาและสำหรับโครงการทั้งหมด เขาจึงสามารถนำเครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ควบคุมมันได้อีกครั้ง และลงจอดในอีก 6 นาทีต่อมา เมื่อวิกฤตนี้ผ่านพ้นไป YF-16 ก็ได้ทำการบินครั้งแรกอย่างเหมาะสมในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เมื่อออสทริเชอร์เข้าควบคุมอีกครั้ง และนำมันขึ้นสู่ระดับความสูง 30,000 ฟุต และทำความเร็วสูงสุด 400 ไมล์ต่อชั่วโมง ก่อนจะนำมันกลับลงสู่พื้น ไม่นานหลังจากนั้น แม้จะมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกอีกเล็กน้อย ต้นแบบก็ขึ้นบินได้อย่างสม่ำเสมอ และพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของมัน ต้นแบบ YF-16 ทั้งสองลำ ในไม่ช้าก็สามารถบินด้วยความเร็วเป็น2เท่าของความเร็วเสียง สามารถทำแรง 9G ในระหว่างการฝึกซ้อม และบินสูงกว่า 10 ไมล์เหนือพื้นดิน ในการทดสอบแบบตัวต่อตัว มันมีประสิทธิภาพเหนือกว่าเครื่องบินขับไล่ปัจจุบันของกองทัพอากาศ ในด้านที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเครื่องบินมิก 17 และมิก 21 ที่กองทัพอากาศได้มาใช้เอง กองทัพอากาศยังคงลังเลที่จะนำ YF-16 หรือ YF-17 มาใช้งาน แต่ในระดับนานาชาติ โครงการนี้ได้รับความสนใจจากผู้ซื้อหลายรายแล้ว เบลเยียม เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ ทั้งหมดกำลังทำงานร่วมกันเพื่อจะได้นำมาเป็นเครื่องบินขับไล่ลำต่อไปของพวกเขา และเครื่องบินขับไล่สำหรับภารกิจกลางวันขั้นสูงของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าเครื่องบินขับไล่รบทางอากาศ Air Combat Fighter กำลังจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ หากกองทัพอากาศมีความมั่นใจมากพอที่จะซื้อเอง กองทัพเรือก็แสดงความสนใจในทางเลือกอื่นนอกเหนือจากเครื่องบิน F-14 Tomcat ซึ่งมีประสิทธิภาพต่ำกว่าที่คาดหวังไว้ แต่กองทัพเรือก็ต้องการตัวเลือกในการใช้เครื่องบินขับไล่เพื่อวัตถุประสงค์ในการโจมตีภาคพื้นดินด้วย โดยพื้นฐานแล้ว พวกเขาระบุว่าพวกเขาจะสนับสนุนเครื่องบินขับไล่สำหรับภารกิจกลางวันขั้นสูงในเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงสำหรับกองทัพเรือ ภายใต้แรงกดดันทั้งหมดนี้ และด้วยทางเลือกในการทำเงินจำนวนมากให้กับอุตสาหกรรมทางการทหาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เจมส์แอร์ ได้ประกาศในเดือนตุลาคม ปี 1974 ว่า เขาและกระทรวงกำลังพิจารณาจัดทำเครื่องบินขับไล่รบทางอากาศเวอร์ชั่นสำหรับสายการผลิตเพื่อส่งมอบให้กับกองทัพอากาศ กองทัพเรือ และลูกค้าต่างชาติด้วย แต่ตอนนี้มันจะไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่ครองอากาศเท่านั้น แต่จะกลายเป็นเครื่องบินหลายบทบาท Multi-Role Aircraft ที่มีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย เพื่อต่อสู้กับเป้าหมายทางอากาศ ภาคพื้นดิน หรือทางทะเล ไม่นานหลังจากนั้น กองทัพอากาศได้ส่งสัญญาณที่ใหญ่และชัดเจนไปยังผู้ซื้อต่างชาติว่า กองทัพอากาศต้องการเครื่องบิน 650 ลำ และพวกเขาอาจจะเพิ่มคำสั่งซื้อเป็น 1,400 ลำ หรือมากกว่านั้น ในเดือนมกราคม ปี 1975 YF-16 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ชนะการแข่งขัน และถูกตั้งชื่อโดยกองทัพอากาศว่า F-16 จากคำบอกเล่าของรัฐมนตรีจอห์นแมคลูคัส F-16 มีข้อได้เปรียบมากมายเหนือ YF-17 มันราคาถูกกว่า คล่องแคล่วกว่า มีพิสัยการบินที่ไกลกว่า และใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบเดียวกันกับ F-15 ซึ่งผลิตจำนวนมากและหาได้ง่าย และสุดท้ายเครื่องบินนี้ถูกเลือกเพราะบริษัท General Dynamics เสี่ยงที่จะล้มละลายหากไม่มีมัน หลังจากโครงการ F-111 กำลังจะสิ้นสุดลง ส่วน YF-17 ต่อมามันได้พัฒนาเป็นเครื่องบิน FA-18 ของกองทัพเรือ และยังคงใช้งานอยู่จนถึงทุกวันนี้ F-16 มีกำหนดการผลิตรวม 2,000 ลำ แบ่งระหว่างกองทัพอากาศและลูกค้าจากนาโต และเริ่มการผลิตในเมืองฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัส ในเดือนสิงหาคมปี 1975 กองทัพอากาศพอใจกับสิ่งที่เห็น จึงได้ขอเครื่องบินเพิ่มเติมอีกในปี 1977 และยังต้องการใช้ F-16 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดเบาด้วย ในเดือนมกราคม ปี 1979 เครื่องบิน F-16 ลำแรกถูกส่งไปยังฐานทัพอากาศฮิลในยุโรป และหลังจากนั้นไม่นานก็ถูกส่งไปยังกองทัพอากาศเบลเยียม ดัตช์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ และอิสราเอล ปีต่อมาเครื่องบินนี้ได้รับฉายาว่า Fighting Falcon แม้ว่าในตอนนั้นและตอนนี้ก็ตาม มันเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Viper สำหรับทุกคนที่ทำงานกับมัน F-16 มีความเร็วสูงสุด 2.05 เท่าของความเร็วเสียง หรือ 1,353 ไมล์ต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูงเหมาะสม 40,000 ฟุต แม้ในระดับน้ำทะเลก็ตาม โดยสามารถทำความเร็วได้ถึง 921 ไมล์ต่อชั่วโมง เมื่อใช้ความเร็วสูงสุด เครื่องบินมีพิสัยการรบประมาณ 340 ไมล์ เมื่อบรรทุกเต็มที่ โดยไม่มีถังเชื้อเพลิงภายนอก แต่เชื้อเพลิงภายนอกสามารถเพิ่มพิสัยการบินได้มาก เครื่องบินมีเพดานบินปฏิบัติการที่ 50,000 ฟุต และทำแรง 9G ได้อย่างสม่ำเสมอ และด้วยน้ำหนักเปล่าเพียงไม่ถึง 20,000 ปอนด์หรือ 10 ตัน ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่เล็กกว่าที่ประจำการอยู่ มันมีความยาว 49 ฟุต ปีกกว้าง 32 ฟุต และถึงแม้เครื่องยนต์จะแตกต่างกันไป แต่ก็มีกำลังมากพอที่จะส่ง F-16 พุ่งทะยานไปบนท้องฟ้า ในด้านของอาวุธ มันติดตั้งปืนกลแบบหมุน Rotary Cannon จุดติดตั้งอาวุธที่ปลายปีก 2 จุด จุดติดตั้งใต้วิง 6 จุด และเสาย่อย 3 เสาใต้ลำตัวเครื่องบิน ซึ่งสามารถบรรทุกจรวดได้สูงสุด 4 ฝัก ขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศ หรือจากอากาศสู่พื้นผิว 6 ลูก ขีปนาวุธต่อต้านเรือ 4 ลูก หรือระเบิดนำวิถีขนาดเล็กได้สูงสุด 12 ลูก นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ B-61 หรือ B-83 ได้ และเป็นส่วนสำคัญขององค์ประกอบทางอากาศของสามเหลี่ยมนิวเคลียร์ของสหรัฐมาเป็นเวลานาน นอกเหนือจากข้อมูลจำเพาะแล้ว F-16 ยังมีความสามารถที่น่าประทับใจบางอย่างอีกด้วย ในฐานะเครื่องบินขับไล่ มันสามารถค้นหาเป้าหมายได้ในทุกสภาวะ ตรวจจับศัตรูที่บินต่ำ และป้องกันตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากเครื่องบินทุกลำในยุคของมัน และส่วนใหญ่ของเครื่องบินที่บินอยู่ในปัจจุบัน มันสามารถทิ้งระเบิดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำจากระยะ 500 ไมล์ แม้ในสภาวะที่มองไม่เห็น และหลังคานักบินแบบฟองสบู่ Bubble Canopy และระบบบินด้วยสายไฟฟ้า Fly by Wire ก็ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้ยอดเยี่ยม และตระหนักถึงสภาพแวดล้อมได้ดีเยี่ยม ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินของเครื่องบินนี้ประกอบด้วย GPS ที่แม่นยำสูง จอแสดงผลบนกระจกหน้า Heads Up Display และระบบช่วยนำทางที่รวมถึงระบบเตือนภัยล่วงหน้า และระบบต่อต้าน และชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นอกเหนือจากเครื่องบินขับไล่รุ่นพื้นฐานแล้ว F-16 ยังได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับบทบาทอื่นๆ อีกหลายบทบาท ขึ้นอยู่กับความต้องการของกองทัพอากาศ โดยสามารถใช้ฝักบรรทุกแบบ modular เพื่อเปลี่ยนเครื่องบินให้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนได้ ในขณะที่การอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน สามารถทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินสกัดกั้นที่ดียิ่งขึ้นไปอีก พวกมันถูกนำไปใช้ในบทบาทโจมตีภาคพื้นดิน และการทิ้งระเบิด และยังใช้ในการโจมตีต่อต้านรังสี พวกมันยังถูกดัดแปลงเป็นโดรนเพื่อใช้เป็นเป้าหมายในการฝึกซ้อม แนวคิดอื่นๆ เช่น รุ่น A16 สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินที่ติดตั้งปืนกลขนาดเล็ก ก็ได้รับการพัฒนาขึ้น แต่ไม่เคยมีการผลิต และในสายการผลิตจาก General Dynamics ไปจนถึงการเข้าซื้อกิจการโดย Lockheed และการควบรวมกิจการของ Lockheed เข้ากับ Lockheed Martin F-16 ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการจัดการ เช่น การเจาะรูระบายน้ำเพื่อจัดการกับน้ำที่สะสมบนพื้นผิว แต่เมื่อเวลาผ่านไป วิทยุ FCC ระบบนำทางด้วยเรดาร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน ความสามารถในการโจมตีตอนกลางคืน และหน่วยนำทางของมันก็ได้รับอัปเดตอย่างต่อเนื่อง พิสัยอาวุธของมันก็เพิ่มขึ้นเมื่อมีอาวุธที่ล้ำสมัยมากขึ้น และความจุเชื้อเพลิงของมันก็ได้รับอัปเกรดเช่นกัน F-16V ที่ประกาศในปี 2012 ยังรวมถึงเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ายิ่งขึ้น และคอมพิวเตอร์ภารกิจที่ทันสมัย ซึ่งช่วยให้มันสามารถปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในสหรัฐอเมริกา F-16 ถูกใช้โดยกองทัพอากาศ กองหนุนของกองทัพอากาศ และกองกำลังพิทักษ์ชาติทางอากาศ รวมถึงทำหน้าที่เป็นเครื่องบินศัตรูในการจำลองการรบเมื่อกองทัพเรือดำเนินการฝึกซ้อม F-16 ยังถูกใช้งานอย่างหนักในปฏิบัติการพายุทะเลทราย Operation Desert Storm เมื่อเครื่องบิน 249 ลำ บินภารกิจมากกว่า 13,000 เที่ยวในระหว่างความขัดแย้ง มีเครื่องบินเพียง 3 ลำที่สูญเสียไปจากการกระทำของศัตรู ทั้งหมดเนื่องจากการโจมตีจากพื้นสู่อากาศ และอีก 4 ลำได้รับความเสียหาย ในอัตราการสูญเสียเครื่องบิน 1 ลำต่อภารกิจกว่า 1,000 ครั้ง F-16 เป็นเครื่องบินหลักในการโจมตีทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดของสงครามทั้งหมด ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Package Kill เมื่อเครื่องบิน 72 ลำ บุกโจมตีย่านใจกลางเมืองแบกแดด ในทศวรรษต่อมา F-16 จะลาดตระเวนในน่านฟ้าอิรักในเขตห้ามบิน และในวันที่ 27 ธันวาคม 1992 F-16 ก็ได้ทำลายเครื่องบินลำแรกจากการรบทางอากาศ มิก 25 ลำนี้ ซึ่งบินโดยนักบินชาวอิรัก ถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการนอกระยะการมองเห็น และในขณะที่สิ่งนี้ก็เป็นครั้งแรกในทศวรรษต่อมา F-16 จะได้เห็นการปฏิบัติการเหนือคาบสมุทรบาลคาน ซึ่งมันจะยิงเครื่องบินของศัตรูตกหลายลำ โดยไม่ได้รับความเสียหายจากการรบทางอากาศเลยแม้แต่ลำเดียวในระหว่างการแทรกแซง ในอัฟกานิสถาน F-16 ก็ได้ทำหน้าที่เกือบ 20 ปี โดยมีเครื่องบินขับไล่สูญเสียไปเพียงลำเดียวจากอุบัติเหตุ ในการรุกรานอิรักปี 2003 F-16 ลำหนึ่งตกเมื่อเชื้อเพลิงหมด แต่เครื่องบินลำอื่นๆไม่ได้รับความเสียหาย และในทศวรรษต่อมาในอิรัก F-16 ก็ยังคงครองอากาศได้อย่างสมบูรณ์ เช่นเดียวกับในลิเบียในปี 2011 ในระหว่างปฏิบัติการรุ่งอรุณโอดิซี Operation Odyssey Dawn F-16 ยังถูกเรียกใช้งานในระหว่างการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในวันที่ 11 กันยายน รวมถึงเครื่องบินขับไล่2ลำที่ถูกส่งไปควบคุมเครื่องบินโดยสาร United Airlines Flight 93 ก่อนที่มันจะโจมตีเป้าหมายในกรุงวอชิงตันดีซี แต่น่าเศร้าที่ Flight 93 ถูกบังคับให้ลงจอดโดยผู้โดยสารบนเครื่อง ก่อนที่ผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นจะสละชีพของตนเองแม้ว่า F-16 จะไม่ต้องทำภารกิจการรบทางอากาศมากนักในนามของสหรัฐ แต่ก็ได้ทำหน้าที่มากมายให้กับประเทศอื่นๆในปัจจุบัน หลายสิบประเทศทั่วโลกบินเครื่องบิน F-16 ตั้งแต่มหาอำนาจระดับภูมิภาคอย่างเกาหลีใต้ ตุรกี อิสราเอล และอินโดนีเซีย ไปจนถึงพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐอย่างเดนมาร์ก เบลเยียม และไต้หวัน อิสราเอลยังใช้เครื่องบินเหล่านี้เพื่อโจมตีอิรักและเลบานอน และในปี 1982 F-16 ได้ทำลายเครื่องบินของกองทัพอากาศซีเรียถึง 44 ลำ ในขณะที่ไม่สูญเสียเครื่องบินจากการรบทางอากาศของตนเองเลยแม้แต่ลำเดียว แม้ว่าซีเรียในขณะนั้นจะอ้างว่าได้ยิงตกไปหลายลำ แต่การที่ไม่มีเครื่องบินอิสราเอลสูญหายหลังความขัดแย้งก็เป็นคำตอบในตัวมันเอง F-16 ยังได้ทำภารกิจในน่านฟ้าของปากีสถานด้วย เมื่อประจำการในกองทัพอากาศปากีสถาน เครื่องบินลำนี้ได้ยิงเครื่องบินตกไม่ต่ำกว่า 10 ลำ ในขณะที่สงครามโซเวียตอัฟกานิสถานลุกลามเข้ามาในน่านฟ้าของปากีสถาน ในทางกลับกัน F-16 หนึ่งลำสูญเสียไประหว่างการบิน แต่เจ้าหน้าที่ของปากีสถานอ้างว่านี่เป็นเหตุการณ์ยิงกันเองในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา F-16 ของปากีสถานได้โจมตีกลุ่มตอลิบานในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ และมีบทบาทสำคัญในการวางท่าทีระหว่างปากีสถานและอินเดีย ในตุรกี F-16 หนึ่งลำสูญเสียไปหลังจากละเมิดน่านฟ้าของกรีซ และในปี 2006 F-16 ของตุรกีและกรีซ 2 ลำ ประสบอุบัติเหตุระหว่างการจำลองการต่อสู้ระยะประชิด ทำให้นักบินชาวกรีซเสียชีวิต แต่ F-16 ของตุรกีไม่รับความเสียหายใดๆ ตลอดภารกิจกว่า 10,000 ครั้งเหนือบอสเนียและโคโซโว และพวกเขามีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการของตุรกีในซีเรีย ซึ่งพวกเขาได้ทำลายเครื่องบินจากการรบทางอากาศจำนวนมาก โดยไม่มีการสูญเสียเลย และยังดำเนินการทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ใส่เป้าหมายบนพื้นดิน ณ ปี 2023 เครื่องบิน F-16 ทุกรุ่นถูกผลิตไปแล้วกว่า 4,500 ลำ และ 26 ประเทศมี F-16 ในคลังแสงของตนเอง เครื่องบินนี้เป็นที่รักของนักบิน และได้รับการยอมรับจากกองทัพอากาศมากกว่าที่คิดไว้ แม้ว่าเดิมทีเครื่องบินนี้คาดว่าจะปลดประจำการในปี 2025 แต่ก็มีการขยายอายุการใช้งานออกไปอย่างน้อยถึงปี 2048 เพื่อตอบสนองต่อข้อจำกัดด้านงบประมาณ และปัญหาการจัดซื้อเครื่องบินทดแทนในอนาคต คือ F-35 กองทัพอากาศแสดงความสนใจที่จะซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ต่อไป และการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องสำหรับลูกค้าส่งออกทำให้มั่นใจได้ว่าความสามารถของเครื่องบินได้ปรับตัวและเติบโตตามกาลเวลา ปัจจุบันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บิน F-16 รุ่นที่ทันสมัยที่สุดคือ Block 60 Desert Falcon และการกำหนดค่าที่ได้รับอัปเกรดอื่นๆ ก็กำลังประจำการในประเทศอย่างไต้หวัน ต้นทุนที่ต่ำ ความเรียบง่าย และความสามารถในการปรับตัวของเครื่องบินยังคงทำให้มันแตกต่างจากเครื่องบินคู่แข่ง และในขณะที่เครื่องบินอื่นๆ เช่น MiG-29 ของรัสเซีย JF-17 ของจีน Eurofighter และ Gripen สามารถแข่งขันกับมันได้ในหลายๆ ด้าน F-16 ก็มีศักยภาพมากกว่าที่คิดไว้ มันยังคงยืนหยัดเคียงข้างเครื่องบินเหล่านั้นในปัจจุบัน คำถามที่เปิดกว้างที่สุดเกี่ยวกับ F-16 ในทุกวันนี้ คือการเข้าร่วมสงครามในยูเครน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นที่หลากหลายว่า เครื่องบินขับไล่นี้จะสามารถช่วยกองทัพอากาศยูเครนทำลายความหยุดชะงักที่กินเวลานานกว่า 1 ปีในน่านฟ้าได้หรือไม่ ในแง่หนึ่ง F-16 เป็นเครื่องบินที่มีคุณค่าและเป็นการปรับปรุงที่ชัดเจนสำหรับสิ่งที่กองทัพอากาศยูเครนกำลังใช้อยู่ในปัจจุบัน ในทางกลับกัน ยูเครนอาจจะไม่ได้รับเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุด และเครื่องบินนี้มีความต้องการในการบำรุงรักษาอย่างจริงจัง เพื่อให้มันพร้อมใช้งาน นอกจากนี้ยังต้องมีอาวุธ และมันจะต้องบินเข้าสู่การป้องกันทางอากาศจากพื้นสู่อากาศของรัสเซีย สุดท้าย รัสเซียอาจพยายามทดสอบโชคในการรบทางอากาศกับ F-16 โดยมีศักยภาพที่เกิดผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ เนื่องจากเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียและอเมริกาที่ล้ำสมัยจะได้เผชิญหน้ากันอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก F-16 ได้กลายเป็นมาตรฐานที่มีค่าสำหรับสหรัฐในการตัดสินความสามารถของเครื่องบินรุ่นใหม่ ในการจำลองการต่อสู้ระยะประชิดระหว่าง F-16 และ F-35 พบว่า F-16 มีความสามารถมากพอที่จะเอาชนะรัศมีวงเลี้ยวที่แย่และอัตราการไต่ระดับของ F-35 ได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นแม้หลังจากที่ F-16 ที่ใช้ในการทดสอบถูกถ่วงด้วยถังเชื้อเพลิงภายนอก นักวิเคราะห์ทางทหารและพันโทเกษียณอายุแดนวอร์ดชี้ให้เห็นหลังจากความล้มเหลวของ F-35 ว่าเครื่องบินรุ่นใหม่มีความซับซ้อนมากกว่า F-16 มาก ทำให้ใช้งานได้ยากขึ้น ฝึกฝนให้เชี่ยวชาญได้ยากขึ้น และเชื่อถือได้น้อยลง เพียงเพราะมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้นได้มากมาย F-16 ยังคงมีความสำคัญอย่างมากในยุคปัจจุบัน เนื่องจากเครื่องบินรุ่นที่มาแทนที่มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับการปะทะทางอากาศที่วุ่นวายและนอกแผน ซึ่งกองทัพอากาศเมื่อครึ่งศตวรรษที่แล้วก็ปฏิเสธที่จะวางแผนสำหรับสิ่งนั้นเช่นกัน ดังนั้นโดยรวมแล้วเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธว่า F-16 ถือเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เป็นผลงานทางวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมในยุคของมัน เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทที่ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นส่วนสำคัญของการป้องกันภัยทางอากาศ ไม่ใช่แค่ในอเมริกาเท่านั้น แต่ทั่วโลก มันทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์มานานกว่า 4 ทศวรรษ และแม้ในทุกวันนี้ The Fighting Falcon ก็ยังมีเส้นทางอีกยาวไกล ก่อนที่มันอาจจะได้พักผ่อนอย่างสงบในวันหนึ่ง